ใช่แล้วปะ
สวัสดีครับ แอดสิพามาเที่ยวโบสถ์เด้อบัด โบสถ์กลางน้ำนะพี่น้องโบสถ์บ้านปู่ดำ
โอ้น้ำขึ้นหลาย
ฝนตกมาแต่เช้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เยี่ยมชมบ้านปู่
มื้อนี้กะสิโอ้ยท่านผู้ชมคุณนะ มึงแขนดู
นี่หยัง
ขนลุก จะพาเข้าไปหาปู่ เอาขนลุกแห้งแท้ กะสิพามาขอพรอีกคือเก่าเนาะค่ะเราจะมาขอพรเอ่อกับ
ปู่ดำ
ปู่ดำนะคะหรือเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่โบสถ์ นะคะอยู่โบสถ์กลางน้ำเนาะค่ะตอนนี้น้ำก็จะขึ้นเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวช่วงที่น้ำขึ้นหลายๆน้ำขึ้น ขึ้นมาแบบสูงแล้วเดี๋ยวแม่ครูจะพามาเยี่ยมชมอีกรอบนึงค่ะ ช่วงนี้ก็
รถเล่น
มามาบ่อยนะคะมาขอกับปู่บ่อย
กิ๊กกิ๊ก รถเล่นไปเล่นมากก็สิบีบแตรครับ
ค่ะ มามามา ตามแม่ครูมาโอ้สาธุสาธุ คุณน่ะ คนตั้ง <laughs> มึงดูคนตั้ง โอ้คนที่มีหัวใจฟงสายไฟก็ได้เป็นอะไรเนาะ ก็เฮ็ดเฮ็ดบ่เสร็จเนาะค่ะ ยังไม่เสร็จเลย
โอ้น้ำหง
น้ำมัน
น้ำเริ่มขึ้นแล้วครับ
จริงๆแล้วที่เพิ่นเฮ็ดไว้จังซี่เนาะค่ะเพิ่นก็สิได้
ปูกระเบื้อง
เอ่อ ปูกระเบื้องเนาะค่ะแต่ว่าหัน บ่ทันได้แล้วก็เลยอยู่ในสภาพแบบนี้เนาะค่ะ
นี่เพิ่นจับเหลี่ยมไปนี่
อ่าเพิ่นจับเรียนมาเพิ่นสิได้กันปูกระเบื้อง บ่ทันได้ปู
ค่อยเป็นค่อยไป
ค่ะกะ มาขอพร เจ้าที่เจ้าทางขอพรภูมิโบสถ์นะคะภูมิโบสถ์ พระแม่ คงคาเนาะค่ะเป็นพระแม่คงคาเนาะค่ะเพราะว่า อันนี้ก็จะเป็นน้ำหมดเลยเนาะ
เขื่อนลำปาว
ค่ะ ก็จะเป็นขอแม่ คงคาแม่ธรณีเนาะค่ะเจ้าที่เจ้าทางให้เพิ่นเปิดภูมิเปิดบุญบารมีให้ลูกให้หลานเนาะค่ะ เพิ่นเปิดให้ ปู่ย่าตายายเอ้ยลูกหลานมาหอดมาถึงแล้วเด้อ เอาลูกหลานก็มาบอกมากล่าว เพื่อจะมาบอก เจ้าภูมิเจ้าปู่เจ้าย่าอยู่นี่ มาเอ่อเลข เก้าสองนะคะเลขเก้าสองนี่ก็ได้แล้วเด้อปู่ย่าตายายเอ้ยลูกลูกหลานได้แล้วแต่วันที่ห้านี่สิเอาหมอลำสิเอานางลำ สิเอาเอ่อบายสีเนาะค่ะผลไม้บายสีอ่ามาปรุงให้ปู่ย่าตายายนะอยู่นี่แต่ลูกหลาน งบประมาณบ่พอก็เลยสิมาขอเจ้าปู่เจ้าย่าอีกเดี๋ยวสิไปขอทางข้างหน้าเด้อคำพาพาขอ
โอ้ยภูเขาพุ่น
เออ
ไปผ่านภูเขา โบดโบดโบด
อันนี้เพื่อนเอิ้นคุบผู้กลุ่มเขา อืม
โอ้ป่าหลาย
ปู่ย่าเอ้ยลูกหลานมาถึงแล้วเด้อ มื้อนี้สิมาขออีกเด้ สิมาขอเอ่อ สี่ร้อย เจ็ดสิบเอ็ดบาทกับสามสิบบาทเด้อปู่ย่าตายายเอ้ย เอาสี่เจ็ด หนึ่ง กับ สามศูนย์ นะคะ นี่ค่ะเพื่อนสำเร็จ เดี๋ยวมามาคู่จะพามึงแล้วค่ะเด้อ นี่ค่ะ ผ้าผ้าโชคนี่ขันเพิ่นสำเร็จเพิ่นจะมาไหว้แบบนี้ นี่ ค่ะลูกๆหลานๆเนาะขันเพิ่นสำเร็จเพิ่นจะไหว้ อ่าซูมให้ดูหน่อยนี่ เพิ่นจะมาไหว้เพิ่นจะมาตั้งไว้จังซี่เนาะค่ะเนาะ เออ อันนี้บ้านเลขที่เพิ่นนะค่ะ บ้านเลขที่สอง สองพันห้าร้อยนะคะ อันนี้สองพันห้าร้อยเพิ่นบูรณะเนาะค่ะแต่บูรณะล่าสุดนี้ก็ยังไม่เสร็จเนาะค่ะนี่ ยังบ่ทันได้เสร็จดีเนาะค่ะ โอ้ยน้ำน้ำกำลังขึ้นน้ำกำลังขึ้น ก็ให้มึงคือเก่าเนาะค่ะเนาะนี่ เพิ่นอ่าเศษของเพิ่นที่ลดลงจังซี่เพิ่นก็สิเก็บมาตอมกันไว้เนาะค่ะเพิ่นจะบ่เอาไปใส่ข้างในเพิ่นก็เอามาตอมไว้แต่สมัยอ่ะแม่ครูน้อยๆอยู่น่ะงามแท้เด้ค่ะ งาม พอแม่ครูก็มาแล่นเล่นมาอันนั่นก็เล่นล้านแถวแถวนี่นะ นาวิ่งนาเล่นแท้เด้ค่ะจะเป็นเรียบๆเนาะค่ะจะเป็นเรียบๆเออก็ย่างเล่นอันนั้นเล่นได้อยู่ นี่ค่ะเห็นบ่ เดี๋ยวจะซูมให้มึงค่ะถ้ามาหาปูนี่แห้งจะซูมเอ่อสวยเด้ เห็นไหมนั่น นี่ เพิ่นจะเป็นอ่าผู้เอ่อผู้กลุ่มเขานะคะก็จะมีโบสถ์อีก จะมี
โอ้หลายอยู่หั่น
เอ่อผู้กลุ่มเขาเพิ่นเอิ้นผู้ ผู้กลุ่มเขานั่นค่ะ
ผู้บ่ใหญ่บ่ยาวบ่ใหญ่
เออ เพิ่นจะเอิ้นผู้ผู้กลุ่มเขาเนาะค่ะเนาะอ่าตรงหันกะ นี่ โอ้อันนึงเห็นอันนึงบ่เห็นมันคนละกล้องบ่อ่าให้ให้ดูกล้องนี้ก่อน อ่ะกล้องนี้อ่ะบัดนี้ในกล้องนี้ อยู่ไสล่ะ นี่
ซุ่มหลายกระเตีย
อ่า
โอ้มีเน็ตมีบ่ได้เอามามีมามีเอามา
เออ โอ้มีแพมีหยังพุ่นนะคะ มีแพมีหยัง น้ำไหลค่ะนี่จักหน้อยท่วมเบิดเด้อค่ะนี่ ท่วมจนฮอดพี่เด้
เพิ่นบวชไปแล้ว
เออท่วมท่วมเกือบไอถึงสะพานเลยนะคะ ครึ่งโบสถ์เลยเนาะ
นั่นน่ะกลาง
เออ
นั่นน่ะกลางโบสถ์ สูงเป็นภูเขาตัว
เออ นี่ค่ะน้ำโอ้ นี่ อันนั้นก็จะเป็นของคนจีนเนาะค่ะอันนี้จะเป็นคนจีน คำผ้าค่าโชคไอ้งวดนี้ฝันเห็นอันนั้นบ่ ฝันเห็นอันเพิ่นตอนนี้นี่บ่
บ่ฝันเห็นแต่พุ่นแหละ
เออ
อาม่า
คำผ้าฟ้าโชคเพิ่นฝันเห็นอาแปะอยู่นี่ดีดีเด้อค่ะ อ่าเพิ่นจะฝันเห็นอาแปะดีดี นี่ค่ะ สถานที่รอบโบสถ์นะคะสถานที่รอบโบสถ์ อ่า นี่เด้อ เอาคำพาพาโชคถือเอง เดี๋ยวแม่ครู่จะผ้ายาง
โอเค
ค่ะ นี่เด้อเอาขอ ไหว้ปู่ย่ากันเด้อขอพรเพิ่นเกิน สาธุสาธุสาธุลูกหลานนางสาวนงนุชจันทคุณมาขอ บุญบารมีขอให้ภูมิโบสถ์เปิดบุญเปิดบารมีเปิดทรัพย์เปิด โชคให้ลูกให้หลานเด้อปู่ย่าตายายเอ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ณแห่งนี้ มื้อนี้ลูกหลานมาขอ สี่เจ็ดหนึ่ง กับเจ้าที่เจ้าภูมิอยู่นี่หลักกะสามศูนย์เด้อ ลาววันที่ห้าลูกหลานกะสิเอานางล่ำมาล่ำถวายก่อนแต่จะเอามาถวายอยู่ด้านหน้าเด้อปู่ย่าเด้อเอามามาถวายอยู่ด้านหน้าแล้ว กะสิพร้อมกับผลไม้เก้าอย่างเอ่อบายสี เปิดทรัพย์เปิดโชคบายสีปากชามที่จะเอามา ถวายเจ้าภูมิเจ้าย่า ปู่ย่าตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอยู่นี่ ลูกหลานก็จะไม่เฮ็ดในวันที่ห้าเด้อปู่เด้อย่าเด้อ ลูกหลานนางสาวนงนุชจันทคุณนะคะมาขอมาขอเอ่อ สี่เจ็ดหนึ่งแล้วก็สามศูนย์เด้อปู่ย่าเด้อขอให้ลูกให้หลานเอ่อสมพรปรารถนา เพราะว่าจังได้ลูกหลานก็จะเอามาถวายปู่ย่าเด้อเพราะว่าเอ่อเก้าสองที่ได้มามันบ่พอแหมปู่ย่าเออบ่พอลูกหลานก็เลยอยากเฮ็ดให้งามๆก็เลยมาขอปู่กับย่าอีกเด้อสาธุ
ไป
ถ้าเข้าไทยเข้าไทยข้างล่างนี่จะสวยงามมากๆเนาะค่ะเนาะ
ได้อยู่งามอยู่พุ่นล่ะน้ำกั้นน้ำ
ก็ได้ขอพรกับปูกับนาแล้วเนาะค่ะ ก็ตอนนี้เนาะค่ะก็ก็คงจะได้เดินทางกลับ จะได้เดินทางกลับเอ่อ หนองคายเนาะค่ะ อันนี้ก็ค่ำแล้วเด้ค่ะนี่ค่ำแล้วเนาะ
สี่โมงแล้ว
อ่าสี่โมงแล้วเนาะค่ะ
โอ้แตนแตนจะไปใกล้ตรงนี้เด้อ
เออ
แตนแตนไปนั่งแตนแตนแตน
เอา นี่ค่ะ พาทุกคนมาขอพรนะคะอ่าผู้ใดเห็นพุ่มโบสถ์เฮาแล้วก็ สามารถขอพรจากเพิ่นได้เนาะโอ้มีคู่ฝ่า เอ่อย่างเปียดหมื่น ยานหมื่น นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหลังโบสถ์ ตัวนี้จะเป็นด้านหลังโบสถ์นะคะ ข้างนี้จะเป็นด้านด้านหลังของโบสถ์ อืม แม่กู้กะเคยมาล่ำ ขอพรจากปู่ย่าอยู่นี่เนาะค่ะ มายามใดก็สำเร็จเนาะค่ะ แต่วันที่หานี่เนาะค่ะเฮาก็จะเอาเอ่อนางรำมาลำถวายนะคะ วันที่ห้าเนาะค่ะอ่าผู้ใดเอ่ออยากร่วมน้ำกันจังมาร่วมเด้อค่ะ ในวันที่ห้านะคะ อยู่ที่เอ่อบ้านโนนศิลานะคะอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์เด้อค่ะเด้ออ่าผู้ใดสนใจวันที่ห้าจะมาร่วมงานน้ำกันเนาะค่ะ จะมีเอ่อพิธีเอ่อหลายๆอย่างเนาะค่ะ ตอนเช้าก็ทำบุญตักบาตรนะคะ ค่ะ มาทางนี้มา ค่ะ ก็วันที่ห้าเนาะค่ะพอกัน วันที่ห้าแล้วเฮามาเมืองเนาะค่ะ ว่าวันที่หนึ่งนี่เอ่อปู จะให้เฮาตรงๆสามตัวตรงไหมเนาะค่ะอ่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าพอกันไหมเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ